สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้พบกับวีระพันธ์ Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับของเข้านะครับอันนี้นะครับส่งมาจากพี่จิตติพงศ์นะครับโพสว่างนะครับนี่ อันนี้ผมขอปิดที่อยู่ไว้นะเอาออกนะครับเพราะว่าดีเผื่อมีใครที่ไม่ประสงค์ดีไม่เจรจากับผมเลยส่งของมานะครับผมเลยปิดที่อยู่ไว้แล้วก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้โทรมาก็ไม่มีประโยชน์นะครับ คือต้องส่งส่งรูปส่งคลิปมาอย่างเดียวนะครับถึงจะมีประโยชน์โทรมาก็ผมไม่เห็นภาพผมก็ตีราคาไม่ได้อยู่ดีนะครับ วันนี้น้องเขาขอมานะครับให้ ให้ทำคลิปให้นะครับผมก็ทำคลิปให้เนาะว่ารับซื้อจริงๆนะครับน้องคนน้องเป็น เอฟ ซี นะครับที่เขาเป็น เอฟ ซี อยู่ นะครับก็เขาบอกว่าทำคลิปลงให้ผมด้วยนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับนี่นะครับ เบอร์โทรเลขบัญชีครบนะครับต้องทำ ส่งมาต้องทิ้งอันนี้ไปด้วยนะครับเพราะพอดีบางครั้งมันไม่เห็นนะครับมันหาแชทไม่เจออะไรเงี้ยครับก็จะโทรหาตรงนี้อันนี้จะห่อใหญ่ห่อใหญ่ไปนิดนึงนะครับ อันนี้เอามาเผื่อผมด้วยมั้งครับนะครับขอบคุณที่ห่อมาเผื่อครับนี่นะครับ โอเคก็จะมีเหรียญที่ รับซื้อย่อยๆนะครับหลักๆนะครับก็จะมี นะครับที่เห็นเห็นก็มีที่เขาบอกก็คือมี ห้าบาทปีสี่หกนะครับนี่คือเหรียญที่ประกาศรับซื้ออยู่นะ ให้ดูนะครับนี่ครับ ห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกตัวนี้ผมก็ยังรับซื้อในราคาสี่ร้อยบาทอยู่นะครับ นะครับ ห้าบาทปีสี่หกนะครับ ให้ดูนะครับ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มีสิบบาทปีสี่หนึ่งด้วยนะครับผมอันนี้ผ่านใช้นะครับ นะครับ มีสึกด้วยนะครับตรงนี้ เห็นนะครับมีรอย แต่ในรูปมันไม่ค่อยชัดนะครับตรงนั้นก็เป็นเหรียญที่ระลึกเนาะ พวกนี้ก็ นะครับ ราคามันไม่ได้แพงครับ ก็เก็บมาไว้ครับสิบห้าบาทห้าสามครับตอนนี้มันราคามันเบามากเลยครับห้าบาทห้าสามแต่ก็ซื้อมาไว้ครับเพื่อมันมีราคาครับ ก็ มีตามนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเจรจากับน้องเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่วนที่ เหลือนั้นก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ที่มีมาเอ้ของมันก็เข้ามา วันนี้ก็มี มีมีมา เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปลงแค่นั้นเองบางทีแบงค์ธนบัตรอะไรเงี้ยครับ ก็จะแบ่งให้เพื่อนไปบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็จะมีตัวนี้มานะครับ ธนบัตรแนะนำให้ติดอย่างนี้นะครับเวลาแพ็คนะครับมันจะได้ไม่ยับนะถ้ายับก็มันจะเสียราคานะครับ นะครับ แนะนำ ที่แนะนำก็แนะนำแบบนี้แล้วก็ติดเทปกาวนะครับ แล้วก็แพ็คมาให้เรียบร้อยนะครับนี่จะเป็นแบงค์ร้อยธรรมดานะครับที่ไม่ธรรมดานะ มันเป็นแบงค์ร้อยที่ระลึกนะครับของประเทศนะครับมีจำนวนทั้งหมดสิบใบนะครับ อันนี้ผมก็รับซื้อนะครับใครที่ส่งมาก็ส่งมาขายได้ครับผม ตามสภาพนะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แบงค์ อันนี้เป็นของของพี่เขาที่ส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับมันนี่มัน ย้อนหลังนะครับผม นะครับ ส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังด้วยนะครับนี่นะครับแพ็คอย่างดี มาให้ใส่ถุงมาให้อย่างดีนะครับ นี่ครับหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าครับเก้าหน้าเก้าหลังนี่นะครับ ของขวัญวันเกิดนะครับ แล้วก็ของขวัญวันเกิดอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็ มีมาแล้วนะครับก็จะเป็นพวก อ่ะ นี้ฝากขอบคุณนะครับพี่เล็กนะครับผ่านสื่อเนาะ นำเข้าจากฮ่องกงนะครับห้าร้อยแปดสิบเหรียญนะครับน้ำหอมผู้ชายนะครับ ให้ดูนะเป็นของขวัญวันเกิด นี่ นี่ขอบคุณพี่เล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่ชายที่แสนดีนะครับ แล้วก็ได้กุ้งกุ้งแม่น้ำมาอีกสามตัวด้วยนะครับหากินยากนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับโชคดีร่ำรวยทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ